ค่ะ คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ใครมาใครมา โอ้โห152นะคะ คุ้นๆนะคะ1152คุณอะไรนะคะ คุณอนุวัฒน์01
เอา
เอาไม่ทัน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 
เอามีอะไร
โอ้โหโอ้โห
จะตรวจอะไรนะครับ
คือ
เอามีอะไรล่ะคะ
ผมกำลังจะหลับเมื่อกี้เกือบวืดไปแล้วได้ยินเอาคลิปเอาคลิปเอาคลิปมา ตานี่ตื่นมับขึ้นมาเลย
คือผมเนี่ยหลับไปตื่นนึง
เออโห
ตื่นขึ้นมาก็เห็นข้อความ
เออ
เขาสั่งให้ซื้อของ ผมยังไม่รู้ผมจะไปซื้อที่ไหน
โอ้แสดงยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อ
ก็จะไปซื้อที่ไหนแล้วหมูรู้ซื้อที่ไหนแต่ไอ้
ที่ตลาด
อะไรไปอะไรไปอะไรนั่นน่ะ
ที่ตลาด
ตลาดไหนอะ
ประโยคแรกที่พี่นวัดบอกว่าไปกับพี่พี่น้องเนี่ยจะชวนไปซื้อของด้วยกัน
นั่นแหละ
เอ้ยให้ยายฮันนี่ไปก็ได้
เพราะว่าเขาสั่งมันนี่ไม่รู้เรื่อง
แล้วจะไปซื้อที่ไหน
ตลาด
ก่อนตลาดไหน
ตลาดกุเรือคำมีไหม
ตลาดไหน
ตลาดกุดระคำอยู่ตรงไหนเหรอ
ไม่รู้
เขาขายตี 1ถึงตี 5
จริงเหรอ
ตลาดกุดระคำอ่ะ
โอ้จริงเหรอกลางวันไม่มี
เออ ตี 1มันคือกลางคืนนะครับตี 1กลางวันไม่มีนะ
ถ้างั้นก็รอกินพรุ่งนี้เช้าก็ได้ จะได้ไปซื้อถูก
พาไปซื้อหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้ว่า
ไปกับพี่ไม่น้อง
ที่เราไปกัน
ก็ไม่มันเป็นวันเลย
มันเป็นวัน
แล้วสรุปผมถ่ายผมมาถ่ายอะไรอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิเขามาถึงผมมาถึงก็เขาก็ลุมเอาลุมเอานี่
บอกเหตุผลผมจะได้ตั้งชื่อคลิปให้ถูก
ไปกับพี่ไม่น้อง
ไปกับพี่ไม่น้อง
แล้วไม่มีอะไรขนมาลงจากรถให้เราได้ถ่ายเลยเหรอ
ยังไม่ได้ไปอะครับ
ไปไหน
ยังไม่
เพราะยังไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน
โอ้ยแล้วที่บอกว่าเอาคลิปเอาคลิปวิ่งมาตาตั้งดูดิ
ก็นึกว่าจะเอามาให้หมักแล้วไงก็พี่เฟื่องบอกว่าสั่งมาแล้วจะได้หมักตอน
ใช่
ไวๆเร็ว
ก็รู้แล้วครับ แล้วให้ผมไปซื้อที่ไหนแล้วครับ
ผมก็จะทำตามคำสั่งแต่จะให้ไปซื้อที่ไหน
แล้วจะให้ผมไปซื้อที่ไหน
ๆ ก็ไม่รู้แล้ว
แสดงว่าไม่มีตลาดแล้วก็ไม่
ไม่มีใครรู้
ซื้อไม่ได้สิเนาะ
แล้วผมจะไปรู้ไหม
จะไปซื้อนี่จะไปซื้ออะไร
หมู
ซื้อเครื่องหมัก
หมู
เออแล้วเครื่องหมัก
แล้วก็มี
ไม่ใช่หมูครับ หมูไม่มีปัญหาที่ไหนก็มีขายครับ
ไอ้เครื่องหมักใช่ไหม
แต่ว่าไอ้ที่ที่ให้ไปซื้อนี่นะ
รู้แล้ว
ผมจะอ่านให้ฟัง
พี่นวัดไปซื้อร้านขายกับข้าว
ก็บอกแล้วว่าทุกอย่าง10 บาท
พริกไทยเม็ด
10 บาท
อะไรคือพริกไทยเม็ด
เม็ดผักชี
10 บาท
เม็ดยี่หร่า
10 บาท
น้ำตาลปี๊บ
10 บาท
ซีอิ๊วขาว1 ขวด
อืม
มะขามเปียก10 บาท
จ้า
ใบยี่หร่า5 บาท
นั่นแหละ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ขายราคานี้จะทำยังไง
ก็นั่นน่ะสิแล้วจะไปซื้อที่ไหน
พี่อนุวัฒน์
ใบยี่หร่าจะไปซื้อที่ไหน
ผม เข้าใจพี่แล้ว ผมยอม ผมไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร ผมเข้าใจแล้ว
คนสั่งก็ไม่รู้
ไหนช่วยบอก
มะขามเปียกก็ไปซื้อกกอก
พี่อนุวัฒน์แล้ว
กกอกก็ไม่มีขายครับ
กกอกมีขายมะขามเปียก
มะขามเปียกอย่างเดียวเหรอ
จ้า
ไอ้ที่เขาส่งข้อความไปยกหูจากข้อความเป็นโทรคุยกับพี่ก็ได้เนาะพี่อยู่ที่ไหนซื้อมาได้ไหมอันนี้เป็นคำสั่งเลยนะ5 บาท
10 บาท 20 บาท
โอเคมี เม็ดผักชีมีไหม
มี
ที่ไหน
ร้านค้า
ร้านปลูกผัก ซื้อเป็นซองมาได้ไหม
เดี๋ยว10 บาท10 บาทค่าน้ำมันรถ200 บาท ไปซื้อ10 บาท
ก็บอกแล้วว่าพี่เฟื่องถ้ามันไม่มีเราก็ไม่ใส่
โอ้ยผมเข้าใจพี่อนุวัฒน์เลย
อืม
ถ้าเป็นผมผมก็คงจะไม่ได้
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าพี่อนุวัฒน์เอาของมาส่งให้อะไรให้ไง
นั่นแหละคลิปนี้ก็เลยวิ่งแต่ตั้งมา
แล้วทำไมงงทำไมเขาบอกว่าไปกับพี่ไหมเอ๊ะทำไมอยู่ๆจะมาชวนใครไปไหน
ใครไปด้วยก็จะยกให้คนนั้นรับผิดชอบ
ถ้าเขาไปเดินหา
พี่จะขับรถให้
จะขับรถให้จะให้ไปไหนก็จะพาไป
แล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหม
ไปกับพี่ไม่
ยายฮันนี่ไป แล้วยายฮันนี่จะรู้ไหมเนี่ย
มาถึงปุ๊บยายนี่ถือขากล้องเดินมาเลย
เนี่ยคนนี้เนี่ยเสื้อแดงเนี่ยตัวต้นตัวตีเนี่ย
เอาให้ยายฮันนี่ไปดีกว่า
ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่คนที่เคยเดินตลาดคือนี่
อีกแล้ว
แม่ถิน
เดี๋ยวโยนกันดูระหว่างเขาสองคนเดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้
อ่ะพี่
อ้าว
ตลาดไหน
ถ้าแม่มุนทินนะ อะไรได้ก็ใส่ไป ถ้าอะไรไม่ได้ก็ แต่พี่เฟื่องบอกว่า อยากจะให้มีเครื่องของครบมันจะได้อร่อย
แม่ถินไปกับพี่อนุวัฒน์
ไปกันหมดนี่เลยไหมครับ
ไม่
ผมจะพาไป
ให้
นู่นเลย
ให้พี่เฟื่องไปเลยให้พี่เฟื่องไปเลย
โอ้แม่ถินนี่แหละ
เดี๋ยวแม่ถินจะนึ่งข้าว
ตลาดไหนนู่นน่ะ
ตลาดนู่นแหละ
นึ่งข้าวรอ แม่ครัวนึ่งข้าวรอ
บ้านม่วงเลย
ให้ลองไปก็ได้
เอาแค่รถ
เนี่ยยีเฟื่องเจ้านี่ชี้คนโน้นคนนี้นะ เป็นอะไรเนี่ย
ก็ลอมก็ได้ครับ
รู้เหรอว่าลอมจะรู้จักสักอย่างก็เอามาให้มันอาจจะไม่รู้จักชิ้นก็ได้
ก็มีกระดาษให้
ไปด้วยกัน
เอาสองสาวสองสาวไป
พี่ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
เอาแล้ว
ไหมเนาะ
โอ้
ไปกันหมดเลย
ไปด้วยกัน
ไปกับพี่ตั้งหลายรอบแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเกิด
ขึ้นเลย
อยากให้เกิดไม่เกิด
สนุกสนานเนาะ
เพราะว่ามันไม่เกิดใช่ไหม มันไม่มีอะไรจะเกิด
จะเกิดหรอก
ตายหมดแล้วใช่ไหม
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ คุณอนุวัฒน์งงนะคะ มาถึงก็ว่าไปกับพี่ไหมน้อง
เข้าวัดเลย
เหรอ
เข้าวัดแล้ว สวดมนต์
มันไม่กุ๊กกูแล้วเนาะ
ก็คือคลิปนี้
เอาพี่เฟื่องสรุปเอาไงพี่อนุวัฒน์ก็
ไปด้วยกันไป
พี่เฟื่องบ้านม่วงเลย
เอาสองสาวไปด้วยกันสองสาวเอาไปเลย
ไปบ้านม่วงอีก8 กิโล10 กิโล ไปซื้ออย่างละ10 บาทน้ำมันรถ500 บาท
งั้นไม่ต้องเอาแล้วพี่
สู้มอเตอร์ไซค์
เอาแต่หม
เขาบอกว่า
ไปเนี่ย
ู
มันไกลไง
เนี่ยเอางี้
ไปตลาดในร้านค้าในหมู่บ้านเนี่ย
ไปดูร้านค้าในหมู่บ้าน
ใช่
ดูกันไปตามทางไปเรื่อยๆไปขึ้นรถ
ผมว่านะเอา
มันมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งป้าท้ายบ้านรู้ว่าอยู่ตรงไหน
เออใช่
ว่านะ
โยนี่
ป้าไทยบ้านรู้
เท่าที่มีของก็พอ
โยนี่ป้าท้ายบ้านอีกแล้ว
ป้าไทยบ้านไปเลยปะ
จริงๆแล้วไม่ต้องหรอกรากผักชีใบยี่หร่าเม็ดพริกไทยเนี่ย
เออ
ต้นหนึ่งตัด
เอาซอสอย่างเดียวได้ไหม
ป้าไทยบ้าน อะไรนะ
ใส่ซอสอย่างเดียวได้ไหมซีอิ๊วขาวอย่างเดียวได้ไหม
แล้วแต่จะอร่อยหรือไม่อร่อย
ได
ผ
้
ไม่รู้
งชูรสได้ไหม
อร่อยหมด
ได้แล้วแต่
ถ้าใส่ผงชูรสเยอะๆเนี่ยมันจะอร่อยมาก
มันมี
แล้วแต่
ว่าง่ายๆไปก่อนถ้าเกิด
ผงชูรส
ผงชูรสรสดี
มีอะไรก็เอาอันนั้น
ป้าไทยบ้าน
มี
วันนั้น
รู้ป้าไทยบ้านรู้
พี่ก็ซื้อไอ้รสดีมา
ถ้า ลุงน้อยครับไปดูก่อนถ้าไม่มีเราก็ค่อยซื้อพวก
ย่างอะไร
เท่าที่มีเอารสดีแล้ว
ซอสหอยรสดีอะไรมาหมัก
โอเค
ก็ซอสหอยมาก็พอ
นั่นแหละ
แต่ถ้า
ใช้รสดีก็โอเคแล้วทุกอย่างอ่ะ
แต่
รสดีเดี๋ยวจะหารสชั่ว
ใช่
ได้อยู่บ่
มา
อย่างนี้ก็แล้วรสดีวันนั้นน่ะ
ใส่ไม่น้ำมันพืช
ถ้าไม่มีรสดีเอารส
ของเก่า
ถ้าไม่มีรสดีเดี๋ยวจะเอารสชั่วมา
ชั่ว
พี่เฟื่องถ้าต้องการน้ำมันพืชนะบอกด้วยเด้อว่ามันไม่มี
ให้ ผมจะเอารสชั่วมาให้คุณ
เด้อ
อะไรแม่บุญถิน
เฟื่องบุญชู
ถ้าจะมีเครื่องผัดผัดทอดๆบอกด้วยเด้อว่าน้ำมันพืช
พี่หนูไม่ตันนะหนูตันไม่เป็น
แล้วใครจะลาบครับวันนี้ใครจะลาบ
ไม่มี
เดี๋ยว
อ๋อต้องเอามาราดด้วย
แม่บุญถินบอกว่าถ้าจะวันนั้นเห็นน้ำมันพืชยังมีหมดแล้วเหรอ
ได้
ค่อยก็เห็นแต่มันไม่เห็นแล้วตอนนี้น่ะ
หนูลาบได้แต่ถ้าไม่มีเครื่องหนูลาบไม่อร่อย
อ้าวหายไปไหนอะ
เอาอะไรบ้างนะเครื่องลาบเนี่ย
เมื่อคืนอยากจะทอดไอ้นั่นก็เลย
เออไปเดี๋ยวไปด้วยกัน เดี๋ยวโอเค
เห็นอีเมื่อก่อนที่จะไป
เห็นค่อยทำคลิปอยู่
ป้าไทยบ้านไปไม่ป้าไทยบ้านเขารู้จัก
ลุงนี่แหละก่อนที่จะไป
พี่ไม่รู้จักไง
ก็มันหายไปแล้วมันไม่มี
คือจริงๆ
เห็นมีน้ำมันพืช
แล้ว
แล้วมีหอมผักชี
ตั้ง 2-3 ขวด
น้ำมันพืชคอยแกเห็นเยอะ
2 ขวด
มันก็อร่อย
อยู่
ค่อยก็
แล้ว
เห็นไหมน้ำมันพืช
รับมากับมือแล้ว
ถ้าเห็น
เอาแล้วต่อไปเป็นการตามหาของหายแล้ว
กองกันเยอะเลยอยู่
แต่ตอนนี้ไม่มีสักกระเนาะแล้ว
นะครับ
อะไรเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่มีสักกระหยดด้วย
น้ำมันพืชหาย
อะไร
เออ
อ๋อนั่นเลย
น้ำมันพืชหาย
ไม่แม่บุญถินบ
พอดีใส่น้ำมันตะเกียงหมดเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้
อกว่า ถ้าจะซื้ออะไรต้อง
ถ้าจะผัดผัดทอดทอดนะมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ใช่ไอ้ที่น้ำมันตะเกียงนะ
ไม่มีน้ำมัน
เอาก็ซื้อมาสิครับ
มัน
ไม่ใช่ฟังพี่อนุวัฒน์
ค่ะสวัสดี
ก็มันมีแต่มันไม่มีแล้วตอนนี้
ผมซื้อมาขวดนึงพอทอดไหม
เอาสำหรับ
มันหาย
เอางี้เดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อมา
โอ้จะโศกันไปถึง
มันหายด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวเอาตังค์ไป
เดี๋ยวผมจะ
ไหนไม่
ซื้อมา
ติดกล้องไว้แล้วครับต่อไปผมจะติดกล้องวงจรปิดไว้
ได้กินมันออกมา สวัสดีนะคะก็คลิปนี้ก็
ก็เมื่อคืนนะอยากจะทอดมันไม่มีนะก็เลยว่าถ้าจะทอดอีกนะมันหายแล้วมัน
ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
แม่บุญถิน
ไม่มีแล้ว
โอเค
ก็วันนั้นก่อนที่เขาจะไป นั่นกันมันก็ยังมีอะเนาะ
แม่บุญถินก็รับมากับมือแล้วก็มี
เอาเก็บขากล้องไม่ต้องไปก็ได้มั้งขากล้องอ่ะ
ผงชูรสแล้วก็มีรสดีแล้วก็มีน้ำมัน2 ขวดแล้วก็มียากันยุงก็หอบมาไว้ที่นี่แหละแต่พอมาที่จะทอด
ไปรอนป้า
ไม่มี
รอน
มันน้ำมันมันหายนึกว่าน้อง
ไทยบ้านไม่ไปไง
สี่ขาเอาไปบ่เขาจะเอาไปได้บ่2 ขวดไม่ได้แกะเลยนะทั้ง2 ขวด
เอาเร็วๆเดี๋ยวผมจะรีบ
เอาไปเดี๋ยวเอาตังค์ไปซื้อมา
ผมจะต้องกลับกรุงเทพ
เนาะ
มาลองไปด้วยกัน
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเอาตังค์นี้ไปซื้อน้ำมันพืชมาพี่เฟื่อง
ผมจะรีบไปขึ้นลอตเตอรี่
นั้นก็ไม่มีการทอดก็ไม่เป็นไร
ตกลงใครจะไป ตกลงใครจะไป
มีแต่ย่างครับวันนี้มีแต่ย่าง
ก็ป้าไทยบ้านกับ
แกไม่ไปป้าไทยบ้านไม่ไป
ก็ไปกับพี่ดาวันนี่แหละ
เอาเนี่ยเอาตังค์นี้ไปซื้อน้ำมันพืชมา100พอไหมน้ำมันพืชขวดนึง
จะได้รีบมาทำเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
พอเหลืออีก
มันพืชคนละ70 บาท
นั่นแหละ
น้ำมันพืชหายไปไหน
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากมากค่ะสวัสดีค่ะ
หายเมื่อวานไม่มีเลย ไม่มีหาย